จากกรณีที่คุณหยองลูกหยีเนี่ยเขาเป็นตลกชื่อดังนะเมื่อก่อนนะดังเมื่อก่อนผมบอกอย่างนี้ดังไม่ดังผมไม่รู้ท่านท่านผู้ชมตัดสินละกันก็เคยออกมาปิ๊บปี้ปิ๊ดอยู่นั่นแหละอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะฮะล่าสุดเนี่ยมีคลิปออกมานะไม่ทราบว่าท่านผู้ชมได้ดูกันหรือยังเขาบอกว่าคุณหยองลูกหยีเนี่ยก็พูดประมาณว่ารัฐบาลเนี่ยจะรออะไรรอให้เด็กๆรุ่นนี้รอให้ประชาชนมาด่าพ่อล่อแม่เหรอไม่ทำอะไรเลยโหนเจ้ามั่งอะไรมั่งผมกราบเรียนอย่างนี้กราบเรียนด้วยความเคารพนะครับด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิที่สูงกว่าผมผมมองว่าอย่าไปเหมารวมนะอย่าไปเหมารวมคนเขาคนที่เขาออกไปร้องแลกแหกกระเจิงอย่างพวกเราเนี่ยที่ออกมาพูดเปล่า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 ทุกวันเนี่ยหนึ่งคือเขาต้องการอะไรเขาต้องการระบบการจัดการที่ดีในเรื่องของอะไรเรื่องของการป่วยโควิด สิบเก้า ไอการป่วยโควิด สิบเก้า นั้นมันเรื่องปกติใครๆก็ป่วยได้เพราะเรามองไม่เห็นเชื้อเชื้อไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่ๆมันก็ป่วยอันนี้มันเป็นเรื่องสุดวิสัยแต่ถ้าป่วยแล้วเนี่ยจะได้รับการรักษาการเยียวยาที่มันเข้าถึงได้อย่างไรณวันนี้เนี่ย ประชาชนเข้าถึงระบบการรักษายากมากเตียงผู้ป่วยล้นมันเนื่องมาจากอะไรให้เท้าความไปไหมประมาณสักช่วงเดือนเมษาเนี่ยแหละเป็นการตัดสินใจที่มันผิดพลาดได้ไหมที่ทำให้มันเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ๆขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นประชาชนไม่ได้ให้เดินทางข้ามจังหวัดกลับบ้านอย่างสบายเอาเชื้อเอาโรคไปฝากผู้ใหญ่ที่บ้านจนกลับจากสงกรานต์มาเนี่ยระเบิดเถิดเทิงไหมณวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ารายเนี่ยมีใครจะยืดอกรับผิดชอบกับผู้ป่วยที่นอนเสียชีวิตที่บ้านบ้างไหม มีใครบ้างไหมที่ออกมาพูดอย่างเงี้ยมีใครบ้างไหมที่ออกมาบอกว่าวัคซีนดีๆเนี่ยนะอ้างผลวิจัยวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เขาแบบเขายอมรับกันทั่วโลกอ่ะคุณเอาเข้ามาบ้างไหมนี่คือสิ่งที่เขาเรียกร้องนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก บอกให้เอาไปแก้ไขไม่ใช่บอกและให้เอามาแก้ตัวคุณต้องอิงผลวิทยาศาสตร์ทั่วโลก อิงรอบๆโลกบ้านเรารอบๆประเทศบ้านเราไม่ใช่อิงแต่ผลของตัวเองคุณยอมรับไหมว่าว่าว่าวันนี้มันล้มเหลว คุณยอมรับไหมว่าผู้ป่วยเสียชีวิตที่บ้านเยอะแยะครอบครัวแต่ละครอบครัวนี่ที่ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ย ป่วยได้เขาไม่ว่าหรอกแต่ป่วยยังไงให้ไม่ให้ตายอ่ะไม่ให้เสียชีวิตไม่ให้ป่วยหนักไม่ให้ครอบครัวคุณแม่เขาบุคคลที่เขาเป็นอันเป็นที่รักของเขาอ่ะเสียชีวิตอ่ะเขาต้องการแค่นี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยเขาต้องการออกไปทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงชีพเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงพี่น้องเขาต้องการแค่นี้เรื่องโหนเจ้านะมันเป็นวาทกรรมของพวกคุณเพราะฉะนั้นกรุณานะครับใช้สติก่อนพูดอย่าเอาท่านมาโหนอย่าเอาสถาบันมาโหนมันไม่ใช่คนดีสิ่งที่คุณพูดเนี่ย โคตรห่วยเลย